สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วิเศษมาอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อวิเศษนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อวิเศษนะครับ วิเศษผู้น่าสงสารครับ <laughs> วิเศษไม่ได้มาคนเดียว ท้ายๆคลิปนี้จะมีพี่ๆน้องๆมากันเยอะอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อวิเศษนะครับ มี เอฟ ซี เรียกร้องมานะคะ ให้ถ่ายวิเศษเยอะๆนะคะ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ๆแหละนะคะ แม่ยังต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจนะคะ วิเศษก็ ดีขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าขาหน้าเนี่ย ยังงออยู่นะคะ ไม่ไม่แบออก ยังงอแบบนี้นะคะเนี่ย แต่ว่าถ้านั่งเฉยๆเนี่ยไม่งอนะคะ แบออกอยู่นะ แต่ว่าถ้าจับยืนเนี่ยเขาจะงอปั๊บขึ้นไปทันทีเลยนะคะ งอแบบอัตโนมัติไปเลยนะคะ งอปั๊บไปเลยนะคะ เนี่ยพยายามกางออกนะคะ เขาจะแข็งมาก แข็งมากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะ ไม่หายเป็นปกติ แต่ว่าขอให้น้องดีขึ้นบ้างก็ยังดีนะคะ มี เดี๋ยววันไหนแม่เกียงจะให้น้องยืนรถ สี่ล้อดูนะคะ เพราะว่ารถสี่ล้อของข้าวใหม่ มีนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านได้ซื้อมาไว้ให้กับข้าวใหม่นะคะ แต่ข้าวใหม่ไม่ยอมนั่ง ไม่ยอม พอนั่งแล้วก็ไม่ยอมเดินนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองให้ วิเศษนั่งดูนะคะ ว่าวิเศษจะยืนได้ไหม จะอะไรได้ไหมนะคะ แล้วก็นวดให้น้องนะคะ ใช้สองนิ้วเนี่ยนวดนวดให้น้องนะคะ ก็จะใช้ภาพเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปจะยาวนะคะ นวดให้กันแบบนี้ทุกวันนะคะ เพื่ออยากให้มือของน้องไม่ต้องงอเข้านะคะ นวดมือนวดแขนนวดขานวดไปทุกส่วน อย่างเงี้ยทุกวันนะคะ เวลาไหนที่จับน้องก็ต้องนวดทุกเวลานั้นนะคะ จับจับนวดตลอดเลยนะคะ แต่ หน้าตาหรือสายตาของเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เขามองตามแม่ตลอดเลยนะ เวลาแม่เดินไปไหนมาไหนหรือทำอะไรเงี้ยเขาจะมองตามตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้แม่เกียงเอาน้องเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยจะเจอเพื่อนๆเยอะน้องๆเยอะเขาจะได้มีความตื่นเต้นนะคะ เวลาน้องๆเดินผ่านเวลาอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่หลับอ่ะเขาก็จะมองไปมองมามองตามแม่มองตามคนโน้นคนนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ นวดกันไปเรื่อยๆ <laughs> เผื่อวันใดวันหนึ่งน้องจะดีขึ้นมาแล้วดาราหน้ากล้องของเราสตาร์นะคะ อึ๊บอืม <laughs> โตไวมากเลยนะคะ เด็กๆเด็กๆจากจังหวัดสตูลนี่โตไวมาก น้ำหนักตัวเยอะอยู่นะคะ บางวันแม่ทำคลิปเนี่ยแม่นอนทำคลิปนะคะ ทำทำไปช่วงที่เวลาดึงคลิปอะดึงเก็บคลิปอะ โทรศัพท์หล่นออกจากมือแผลไปเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะเอ่อเหนื่อยพอสมควรนะคะ มันก็มีเหนื่อยบ้างเนาะคนเรา แต่ว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อน้องจะได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อเราได้อยู่ร่วมกันแล้วดูแลกันแล้วก็ต้องดูแลให้ถึงที่สุดนะคะ ให้ดีเท่าที่แม่จะทำได้นะคะ พอนวดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอ่อเหมือนเขาจะปวดฉี่นะคะ เวลาเขาจะปวดฉี่เนี่ยเขาจะทำขาถีบๆนะคะ พอนวดนวดนวดเหมือนกับไปกระตุ้นกระตุ้นฉี่เขาอะ ตุ้นกระเพาะฉี่เขาอะนะคะ แล้วเขาก็ทำขาถีบถีบกันไปถีบมาถีบมาไม่รู้เลยนะคะ ว่าน้องจะฉี่นะคะ แม่ก็เตรียมกระมังมาไว้อยู่แล้วนะคะ ให้ใส่กระมังเลย ต้องขอบคุณ เอฟ ซี อ่าที่คอยแนะนำนะคะว่าให้ใส่กระมังนะคะ แม่เกียงก็เลยเตรียมกระมังมาไว้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เต็มเกือบเต็มกระมัง <laughs> เยอะมาก ฉี่ใส่กระมังเยอะมาก ก็ดีเหมือนกัน รู้สึกใส่กระมังสะดวกกว่าที่ใส่แผ่นรองซับนะคะ แผ่นรองซับนี่แม่ก็ใช้แผ่นเก่านะคะ ไม่ใช้แผ่นใหม่ อย่างแผ่นเก่าที่ใช้อยู่เนี่ยก็ดีกว่าเราทิ้งเปล่าๆก็เลยเอามาลองฉี่น้องอะนะนะคะ แต่ทีเนี้ยพอมี เอฟ ซี พูดว่าให้ใส่กระมังแม่เกียงก็เลยลองดูนะคะว่าใส่กระมัง เออ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใส่กระมังเนี่ยฉี่ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยเยอะมาก ฉี่เยอะมาก แล้วเขาเบ่ง เบ่งออกได้สุดนะคะ เบ่งสุดได้นะคะ เบ่งฉี่สุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ฉี่เสร็จทำไงต่อ อึต่อ <laughs> อึต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เกงต้องทำภาพเบลอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะดูไม่ไม่สวยงามนะคะ อึต่อ นะ นะคะ อึใส่กระมัง แม่เกียงก็เอาไป เทใส่ส้วมเลยนะคะ ราดลงส้วมไปเลยนะคะ ง่ายดีนะคะ ก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคราวหลังก็ต้องใช้กระมังใบนี้แหละนะคะ ไว้ลองฉี่ลองอึเขานะคะ เขามีแรงเบ่งฉี่เบ่งอึได้ดีมากๆเลยนะคะ กำบังลมของเขาเนี่ยยังใช้ดีอยู่นะคะ
หนูหิวข้าวแล้วค่ะ
แป๊บนึงค่ะลูก แม่ทำคลิปก่อนลูก แม่ยังทำคลิปก่อน <laughs> หลานเรียกกินข้าว <laughs> และวันนี้นะคะ แม่เกียงก็ได้คุยกันกับช่างกับพี่เคนแล้วก็พ่อน้องอุ้มบุญนะคะ เรื่องไฟนะคะ พ่อน้องอุ้มบุญพามาดูไฟที่ศาลาที่ต้องจัดงานนะคะ ศาลานี่ก็เก่าแก่มากเลยนะคะ พาแม่เกียงมาดู ไฟมาดูเบเกอร์นะคะ เบเกอร์นี่คือรุ่นเก่ามากแล้วนะคะ และเบเกอร์เนี่ยทางบ้านคุณหมอและภรรยาท่านนะคะ ท่านก็ได้ท่านก็ได้ร่วมทำบุญมานะคะ ท่านได้ซื้อเบเกอร์อันใหญ่ให้นะคะ แล้วท่านก็จะส่งมานะคะ เบเกอร์อันใหญ่ทั้งอันหนึ่งแล้วก็อันเล็กสองอันนะคะ เพราะว่าเบเกอร์ต้องแยกแยกเป็นสามส่วนนะคะ ก็แม่เกียงอนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ส่วนสายไฟนะคะ สายไฟเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าสายไฟก็เก่าแก่มากเลยนะคะแม่เกียงก็เลยอยากจะมาเป็นสะพานบุญนะคะ เผื่อมีท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพเดินสายไฟให้กับตรงศาลาตรงนี้ใหม่นะคะ เพื่อจะได้จัดงานนะคะ เพราะว่าสายไฟเล็กเกินไปนะคะ กลัวว่าจะจัดงานกันลำบากนะคะ เผื่อมีท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพรับทำเดินสายไฟเหมือนกับว่าให้ช่างให้ช่างทำนะคะมีแต่ว่า ท่าน จัดการให้ซื้อสายไฟหรือจ่ายค่าช่างอะไรประมาณนี้ค่ะ เผื่อมีผู้ใหญ่ท่านอยากจะทำบุญนะคะ อยากเป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญได้นะคะ ติดต่อแม่เกียงมานะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ที สองจุดห้า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า นะคะ ถ้าซื้อสายไฟซื้ออะไรอย่างเงี้ยแม่เกียงจะ เอาใบเอาบิลให้กับจ่ายจ่ายทางร้านได้ได้นะคะ ก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ต้อง ยอมใช้สายไฟอันเก่านี้นะคะ เพื่อจัดงานนะคะ ก็ ไม่รู้จะได้สักแค่ไหนนะคะ อันนี้คือกระเบื้องที่ซื้อไว้นะคะ รอปูที่ศาลานะคะ ทีนี้ดินไม่มีก็เลยปูยังไม่ได้นะคะ ต้องทำอย่างอื่นไปก่อนนะคะ ก็พัดลมอะไรก็ทุกอย่างก็เก่าแก่หมดเลย อะไรก็เกิดพัดลมก็ สายไฟก็จะหลุดแหลไม่หลุดแหลก็มี <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทนทนกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าทำทำกันไปก่อน แล้วเผื่อจะดีขึ้นนะคะ ก็แล้วก็ยังมีองค์พระนะคะ องค์พระเนี่ย ท่านจะเก่ามากเลยนะคะ เก่ามาก ก็ต้องการทาสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ โต๊ะหมู่บูชาอันนี้ก็พังหมดเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างพังหมดเลย เพราะว่าเก่าแก่มากนะคะ บูรณะอีกเยอะเลยนะคะ แต่ถ้า ได้สีก็ดีนะคะ สีที่จะต้องมาทาสีองค์พระเนี่ยค่ะ ก็ถ้าท่านใดอยากจะร่วมทำบุญเรื่องสายไฟ เรื่องเดินไฟใหม่ แล้วก็ทาสีพระก็เรียนเชิญนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ